คุณผู้ชมครับตอนนี้เข้ามาสู่ช่วงไอ้
เสียวเว้
เว้ยเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงโปรดของเราสองคนมากๆและคุณผู้ชมก็ชอบมากๆวันนั้นจัดไปให้เลยครับผมกติกาเป็นไงจ๊ะตี
ครับผม กติกานะครับเราจะเล่นกันทั้งหมดห้าข้อ
ครับ
ถ้าพี่รันชนะสามในห้าก็จะได้ของรางวัลไปเลย
ถูกต้อง
แต่ถ้าเกิดแพ้
อ๋อ
อ่า
ทำไงอ่ะ
จะต้องโดนทำโทษครับ
ยังไงฮะ
โดยการ
ถอดหนึ่งเช่น
จะอ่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 ะ
ถอดหนึ่งเช่น
เอ้ยน่ากลัวเนี่ยจะ
ถอดหนึ่งเช่น
ข้อละหนึ่งข้อละหนึ่ง
บอกว่า
จะจะถอด อะไรเนี่ย
ก็เราเคยดูรายการอยู่เขาบอกว่าต้องถอดเราก็เลยพยายามเอาเสื้อมาคลุม เนี่ยก็ถือว่าหนึ่งชิ้นอันนี้ก็หนึ่งชิ้น
อันนี้ฟาวเปล่า
อันนี้หนึ่ง
ฟาวฟาวผิด
ไม่ได้
ชิ้น
กติกาไม่ได้ไม่ได้
ครับเพราะอันนี้อากาศร้อนมากไม่เหมาะครับ
คือถ้าเกิดว่ารันจะหุ้มอยู่งี้นะพี่ให้หุ้มเหมือนกัน
ฮะ
ให้หุ้มจนหมดเบรกอ่ะเอาให้เป็นลมมันเลยสาธุจริง
อ่ะให้เลือก
ร้อนจะตายอย่าเอามาหุ้มไว้อ่ะ
ให้เลือก
ไม่ไหวร้อนร้อน
ให้เลือกให้เลือก
เอออารมณ์ไหนอ่ะ
ยังไงยังไงเราก็ว่าเราก็ไม่ผิดเยอะนะเออ
แน่ใจเหรออ่า
เออ
เจอเจอนี่นี่หลายทีแล้วนะ
คอนเซปต์รายการ
มีอะไร
อ่ะ
ข้อแรกเลยนะฮะ
ค่ะ
ไปเบาๆก่อน
ครับ
เบาๆก่อนนะฮะจำปฏิทินลีโอได้ไหมครับ
จำได้
ทีนี้เนี่ยในปฏิทินอันนี้เนี่ยนะฮะมีอยู่ภาพหนึ่ง น้องรันนะครับถ่ายคู่กับคุณ ใหม่สุคนธวา อ่า
เมื่อกี้นี่เอง เมื่อกี้นี่เองที่เราดูกันไป
นะฮะ ซึ่งในภาพนี้นะฮะ น้องรันเนี่ยจะต้องใส่เป็นเขาเรียกว่าเหมือนชุดว่ายน้ำบิกินี่ยกทรงนะครับ
ครับ ครับ
มันเป็นเหมือนแบบเป็นชิ้นเหล็กๆเด็กหน่อยมีเป็นพงเป็นเพชรอะไร
อ๋ อ
อ่าอ่าผม
อย่างเงี้ย
อืม
เห็นอยู่
นะฮะอ่าถามว่า บิกินี่อันนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
มันเป็นรูปใบไม้ครับถามว่าใบไม้เนี่ยมีอยู่กี่อันครับ
โห เฮ้ย
อ่าไหวไหมไหวไหมไหวไหมอาจจะไม่มีอะไรล่อใจไงเจ๊
อ่า
ของรางวัลออกมาเลยดีกว่า
โอเคครับ
ถ้าหากว่าทำสำเร็จวันนี้ได้อะไรฮะไปชมเลยครับ
แอบส่งซิก
เอาละฮะโคมไฟ
แทมแท มแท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 ม
ทำทำทำ
เดี๋ยวเรา
น้องรันนะฮะ
โอ้ยรู้ได้ไงว่ามันชอบอ่ะ
เดี๋ยวเราจะให้เพชรอันนี้หนึ่งอัน
ให้ไปทีละเม็ดแล้วกัน นะฮะน้องรันนะฮะตอนนี้อยากแต่งบ้านมากเราก็เลยไปสืบมานะฮะว่าชอบอะไรอยากได้โคมไฟนะฮะอยากติดตรงโต๊ะทานข้าวหรือว่าตรงโถงบันไดก็ได้ใช่ไหม
อื ม
นี่แหละครับถ้าวันนี้เล่นสำเร็จนะฮะรับไปเลย
ชนะสามข้อ
รับไปเลยฮะบอกไปเลยนะฮะว่าอยู่นะครับอยู่ในสามเลขนี้สี่ ห้า หก เวลาเดินแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะครับผมนับ
หมายถึงว่ารวมสองข้างเลยมั้ยหรือว่าข้างเดียว
ข้างเดียวข้างเดียวนี่แล้วดูทำท่าดิรวมสองข้างเลยใช่ไหม
หนึ่งเดี๋ยว
ข้างเดียวฮะ นับถอยหลังครับสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้า
สี่
สี่
สี่ค่ะ
สี่นะครับสี่นะฮะคุณผู้ชมฮะดูพร้อมกันเลยนะครับ
เฮ้ย
เตรียมตัวนะครับหนึ่ง
สอง
สองสามเปิดมาครับนี่ครับนับเลยนะฮะหนึ่งนะครับ
อ้า
สองสามสี่และ ห้า ทัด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 
โอ้ย โอ้ย
ทัด ทัด
ถ้าถอดท้าเดี๋ยวให้พี่ก๊อฟถอดให้นะครับ
ทัด ทัดอ่ะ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 
อ่ะแล้วก็มีกางเกงสีเขียวข้างในอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นสีขาวแล้วมันก็หลวมไงมันก็เลยแบบต้องการให้มันดูแบบว่าทะมัดทะแมง
เฮ้ย อ่ะงั้นข้อต่อไปเบาๆเป็นคนที่ชอบอ่านนวนิยายมาก
ใช่
ถามว่า ในชั้นนะครับที่วางหนังสือเรื่องหงส์เหนือมังกรเฉพาะช่องนั้นน่ะ มีนวนิยายอยู่ทั้งหมดกี่เล่มฮะ ถอดอย่างเดียวถอดล้วนๆโคมไฟอยากได้ไหม
อยากได้ค่ะ
มันต้องแลกกันไง มันต้องแลกกันหลันเอาลันเดินไปแตะไว้เอามือแตะไว้เออแตะอิงอิงไว้อิงอิงไว้
ลองแค่จินตนาการว่าตอนที่เปิดไฟมันเป็นยังไง
เออ อ่ะ แตะแตะแตะปั๊บพอละพอละพอละมามีสิทธิ์แค่นั้นมีสิทธิ์แค่นั้นเฮ้ย
มีกี่เล่ม
อยู่ระหว่างนะครับยี่สิบถึงสามสิบเนี่ย
อ่าอ๋อครับ
อ่ะใบให้นะฮะ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ครับ
อ่า อะไรอีก
ยี่สิบหกครับ
อ่า
ยี่สิบห้าครับ
ได้
เอายี่สิบหก
นี่ใบให้แล้วนะ
เอายี่สิบหก
ยี่สิบสี่ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
แล้วก็ยี่สิบห้านะ
ยี่สิบห้า
ทำไมถึงไม่เรียงอ่ะทำไมไม่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
มันมีมันมีเอาเล่มออกเล่มเข้านะ
ไม่เอายี่สิบหก
แน่ใจอะ
แน่ใจ
ชัวร์นะ
เฮ้ยทำไมไม่ใช่นะ
เดี๋ยวรู้กัน
นี่ครับ ดูพร้อมกันนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
เย้ แต่เรื่องนมนั่นไม่รู้จริงๆเลยนะโอ้โห ตั้งแต่ถ่ายมาไม่เคยไปนั่งดูดอกไม้ตรงๆเลย ถอดเสื้อค่ะ ถอดหนึ่งชิ้นเย
พี่ใส่เสื้อมาตัวเดี้ยวแต่เห็นเป็นรัน
นั่นแหละ
ครับ
พี่ขอถอดกางเกงเลยแล้วกันพี่เป็นพวก advance เดี๋ยวพี่เช็คก่อนนะโอเค
ไม่มีอะไรแลบออกมานะ
ไม่มีแลบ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 
โอเคโอเค
คำถามข้อต่อไปครับ
โอ้โห
ถามว่าฮะ เล่มนี้ครับ
แต่ละ
ครับ
แม็กซิมเล่มนี้ก็ฮือฮามากนะ
อย่างอ่ะ
เพราะว่าคนเรียกว่าเป็นเล่มที่พอวางปุ๊บไม่ถึงสามชั่วโมง
ขายหมดเกลี้ยง
เปล่ามายังมาไม่ถึงเพราะเดินทางอยู่
โอ้
คุณผู้ชมครับดูช้าๆนะครับนี่ฮะน้องนันอยู่ประมาณนี้นะครับ
โอ้ย
อ่านะฮะ
ครับ
คำถามของเราครับง่ายๆในหนังสือเล่มนี้นะครับน้องรันนะฮะ
ครับ
มีรูป อยู่ในนี้
โอ้โห
กี่หน้าครับ ในบ้านยังไงก็ช่วยไม่ได้เว้ยหนังสืออยู่นี่ หนังสืออยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่วูอยู่นี่ อยู่นี่
สรุปก็ซื้อมาสองเล่ม
เอาซวยเลย โอ้โห มีเข้าไปดูด้วย
นี่
อารมณ์เสีย
เอ้าขอตัวเลือกค่ะ
ฮะ ตัวเลือกเหรอครับเจ็ดแปดเก้า
ไม่รวมหน้าปก
นับถอยหลังครับสิบเก้าแปดเจ็ดหก
อ้าวไม่ได้มันต้องคำถามเดียว
สี่สามสองหนึ่ง
ตอบว่า ตอบว่า
เจ็ด
เจ็ดนะฮะเฉลยเลยครับไม่เสียเวลาฮะ
หนึ่งสอง
สองครับ นับอย่างนี้ฮะ
ครับ
สองนะฮะ เท่าไหร่ครับ
สี่
ครับผม
โอ้
โอ้รูปนี้สวยเนาะ
ครับรูปนี้ก็สวยครับ
ครับ
หก
หกครับ
จึงจึง
ถ่ายไว้เจ็ดนะฮะ
ยังไงครับ
เจ็ดฮะเจ็ดฮะต้องเหลือรูปเดียวนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว อันนี้เราค้าน เราค้าน
อะไร อะไร
พี่บอกว่า
อะไร
รันถ่ายไว้ทั้งหมดกี่หน้ามานี่มานี่
ยังไม่ดูไม่ได้ดูไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวให้ค้านมันค้านหน้าแรกมันเป็นหนึ่งคู่มันคือตัวรันยาว
ยังดูไม่ได้ดูไม่ได้ จะไม่นับได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหานับใหม่
มันคือหนึ่ง
แต่มันคือสองหน้าไง
เออ
แต่ว่ามันคือรันทั้งหมดอ่ะเออตอนแรกพี่บอกว่าทั้งหมดกี่รูปแต่แป๊บนึงพี่บอกว่าทั้งหนึ่งหน้าใช
เออ จะจะให้นับอันนี้เป็นหนึ่งใช่ไหม่ อันนี้หนึ่ง
เออไอ้ เอาจนได้อะ
เท่าไหร่ครับ
สาม
สอง
สาม
ไม่ใช
ไม่ใช่ต้องนับอย่างนี้
่ อ่ะอ่ะสามสามสาม
สามอะ สามอะ ห้า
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 ถ่ายไว้เจ็ดนะ
ทายเออ
เจ็ด
เจ็ดหมดแล้ว
ก็เจ็ดไง
อ้าวมันมีอีกหน้าว่ะ
ก็ว่าทำไมทำไมยอมง่ายจังเออ
ท่องไว้ในหัวท่องไว้ในหัวต่อเลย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 เฮ้ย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 
เฮ้ยเรารู้สึกว่ามันต้องมีอีกสักทับหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากว่าหัวผอมลง
เฮ้ยเฮ้ย
มันใส่ได้ยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยโทษนะผู้หญิงคนนี้เป็นบ้าปะวะ เฮ้ยอยู่บ้านใส่กางเกงสามสี่ตัวบ้าปะวะ ข้อต่อไปนี้เป็น action ละ นะฮะ คือน้องรันเคยเล่นอันนี้ไหมพูดคำอะไรอย่างเงี้ย พูดคำติดติดกันอะไรอย่างเงี้ยผิดมาสองข้อแล้วนะ
ค่ะ โอเค
อีกข้อหนึ่งผิดไม่ได้นะนะฮะ
โอเค
แล้วก็อีกข้อหนึ่งเนี่ยจะดูซิมีอีกตัวไหมกางเกง
อ่า เดี๋ยววัดเลย
เออขอย้ำนะครับขอย้ำนะฮะกติกาง่ายครับ
ครับ
ให้เล่นแข่งกับน้องตีน้องตีนี่มือวางอันดับหนึ่งของผม
ครับ
เรื่องพูดนี่ไม่มีผิดไม่มีผิดเป๊ะเป๊ะนี่ดูท่าทางนี่เป็นไงเป็นไงวันนี้มอบประโยคนี้ให้เลยครับ หมึกหกเลอะมุ้ง มุ้งเลอะหมึกหมด ครับผม
โอ้หมึกหมด
หมึกหก หมึกหก
หมึกหก
เลอะมุ้ง
เลอะมุ้ง
อ๋อหมึกหกเลอะมุ้ง
มุ้งมันก็เลยเลอะ
เลอะ
เลอะ
หมึก
หมึกหก
หมึก
หมด
อ๋อ
น้องลานเล่นก่อนนะครับ เวลานะครับเต็มตัวนะฮะหนึ่ง
เดี๋ยวก่อน อ่ะ
สอง สามเวลาเดินนะ
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดหมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดหมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดหมึกหกหมึกหก
อะโหอะไรโหอะไร
เลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดหมึกหกเลอะเอ้ย
เก้า
มัก
แปด
มุ้งเลอะหมึกหมด
<laughs> โม
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดหมึกหกเลอะ
หมดเวลา
โอ๊ยเหนื่อย ต่อรอง
เล่นไปแล้วเพิ่งมาต่อว่ะ
ได้มันต้องเล่นแล้วแล้วค่อยต่อ
เอ้า
มันต้องเป็นอาการแบบนี้
อ่ะงั้นผมต่อให้
อ่ะ
ผมสิบห้า
เฮ้ย
ฮะ
มันเรียกว่าต่อเหรอ
เดี๋ยวนะอันนั้นเรียกว่าแพ้ไอ้บ้า
อ๋อเหรอ
ผมต่อให้ตรงไหนไอ้ลูกผู้ชายเลอะเทอะ
เอาแมนไง
แล้วก็ต้องบอกว่าเราไม่ค่อยสบายด้วย
พี่
ครับ
เสียงแหบด้วยอ่ะต่อมา
ต่อพี่จัดการให้นาทีครึ่งพอ
นาทีครึ่งเอ๊
ทำไมทำไมทำไม
เยอะแล้วเนี่ย
เฮ้ยเรามันแมน
เอาเริ่มจับเวลาค่ะ
เหรอ
อย่าลืมว่าสองหนึ่งเนี่ยเรานำอยู่นะ
เหรอ
ใช่
เรานำอยู่
เดี๋ยวก็กลับมาแพ้
มาแล้วนี่เดี๋ยวมาช่วยกันเอาแล้ว
พร้อมตีเต็มตัวครับ เวลาเดินนะครับหนึ่ง
หกเลอะมุ้ง
สองสามเดินแล้วครับ
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดหมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดหมึกหกเลอะ
เลอะ มะเลอะมึกเออ โอ้โห โอ้ มึกมึกเลอะมึก
หมึกหมดเลอะโอ้ย
หก
หมึกหก
เลอะ
หมึกหกเลอะมุ้ง
จะหมดไปไหนเล่า
ไปกินหมึกหมดแล้วละ
มุ้งเลอะหมึกหมด หมึกหมด หมึกหมดเคลียร์ด้วยเคลียร์เคลียร์หมึกหมด
หมึกเลอะหมดหมดเลอะ
มาเนี่ย
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
หมึก ปลาหมึกว้าย
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
ปลาหมึก
พอแล้วเหนื่อย
ฮะ
ชนะอยู่แล้ว
แต่มือสิแต่มือ
ชนะอยู่แล้ว
หมึกหกเลอะมุงมุงเลอะหมึกหมดหมึกหกเลอะมุงมุงเลอะหมึกหมดหมึกหกเลอะ
มุ้งมุ้งเลอะหมึกหมดหมึก
เฮ้ย
มุงมุงเลอะหมึกหมด
หมึกหมดโย่
หมึกเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเออจริง
โย่ เออเหนื่อย
นิสัยไม่ดี
ๆเมื่อกี้น้องรันนะฮะสิบแปดนะครับตีต่อให้เหลือนาทีครึ่งนะฮะ
ครับ
ตีได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม ไม่สำเร็จ
โอเค
เพราะฉะนั้นถอดถอดดูซิมีกางเกงอีกตัวไหม
อ๋อ
ถอดมา
เกงไม่ถอดแล้วถอดเสื้อดีกว่า ร้อนร้อนเกงไม่ถอดถอดเสื้อ
เป็นบุญแก่ทางบ้านนะครับผมท่านผู้ชม
สำเร็จทำสำเร็จ
โอ้
โอ
ยร้อน้
ยอืมเฮ้ย
เดี๋ยว
จริงๆน้องเขาแพ้แล้วนะเว้ย
เดี๋ยวก่อน
เขาสามหนึ่งไปแล้วนะ
มีข้อไหม
แถมให้ไหม
แถมไหม
แถมไม่ต้องแถมนะอย่างนี้นะ
แถมนะเพื่อท่านผู้ชม
มาถึงขั้นนี้แล้วนะ
ครับโอ้
เดี๋ยวเพื่อเพื่อทั้ง
ฮะแถมเลยนะแพ้แล้วอ่ะ
เพื่อท่านผู้ชมหรือเพื่อเรา
ทั้งคู่
เอาให้แน่
ไม่ได้
จะเล่นหรือไม่เล่นดีกว่าเออ
เล่น
ถ้าเล่นแพ้ต้องถอด
อ่า
แต่ถ้าถ้าเกิดว่าชนะเอาของไป
เล่น
เออให้เลย
เออเล่น
มีอะไรเหลือให้ถอดอ่ะถามหน่อย
มี
ถามหน่อยเหลืออะไรให้ถอด
ไม่มีแล้วด้วยแหละ
ไม่มีทางไม่มีทางไม่เหลืออะไรให้ถอดละอ้าว รันครับ ในห้องเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวเลยไหม
ค่ะ
ส่วนตัวเลยโดยมากคนอื่นก็ไม่เข้าไปเราเข้าไปเองนะครับขอย้ำอีกครั้งนะฮะข้อนี้ถ้าตอบถูกนะฮะโคมไฟรับไปเลยนะนะครับตอบผิดถอด
และอันนี้ก็
ตี
หมดสิทธิ์
เป็นที่ ไปประดับบ้านผม
ถูกต้องดูการจูบซะก่อน
ที่บ้านตีนี่มีมีกี่อย่างนะ
โอ้โหได้ไปเยอะ
โอ้ยหลายอย่างครับ
ได้ไปเยอะถามง่ายๆครับ
ค่ะ
นี่ รูปนี้คุ้นเคยไหม
อ่าฮะ
คุ้นเคยนะฮะนี่คือเอ่อชั้นวางทีวีของน้องรันนะฮะ ที่ตรงเนี้ยตีเห็นนะ
ครับ
มันมีปฏิทินอยู่อันหนึ่ง ถามว่า ปฏิทินอันนี้นะครับเปิดไว้ที่เดือนอะไรครับ
ไปหน่อยดิ โอ้พี่พงคำถามนี้ง่ายไง
อ่าโอเคได้งั้นใบให้
โอ้โห
ลงท้ายด้วย คมครับ
มีนาคมลองดู
ห้าสี่สามสองหนึ่งตอบฮะ
เอาน้องผมก็ลองมีนาดู
เชื่อน้องไหมหนึ่ง
เอาลองดูก็ได้
สอง
มีนาใช่ไหม
มีนาคมนะครับ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้มีเฮ
เพราะฉะนั้นยืนยันฮะหนึ่งสองสามเฉลยฮะ
ไม่ต้องแล้ว
อะไร
January
มกราคม
ไม่มีใครช่วยฉันเลยมากนะเนี่ย
น้องตอบอย่างมั่นใจมีนาคมไปเลยพี่
เอางี้แล้วกันฮะสงสารน้องเขาเพราะเราเล็งดูแล้วถ้าถอดอีกทีแล้วก็
อ่ะครับ ครับ ไม่เหลือแล้ว
ผมว่าช่างภาพเพียบอะ จัดเต็มจัดเต็มแน่ๆไม่เหลือแล้วไม่เหลือให้โกงแล้วเอาง่าย
ครับผม อ่ะเอาเป็นอะไรแทน
ไม่เหลือแล้ว
ๆเอางี้แล้วกันยังอยากได้อยู่ไหม
อยากได้ค่ะ
ออนออนออนพี่ตีออนพี่ตี
พี่คะ อยากได้มากเลยค่ะ
ไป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 รักษาเสียงให้หายหวัดก่อน
เฮ้ยนี่ก็เซ็กซี่นะอย่างเงี้
คือไอ้
อ๋อเซ็กซี่เหรอ
ยเซ็กซี่นะ
หมึกหกเนี่ยหมึกหกหมกคึก
เกือบจะเคิร์ฟแล้วเมื่อกี้
เอออ่ะเอางี้ถ้าอยากได้ต้องแลกเปลี่ยนกันหน่อยนะฮะเรามีกติกาหนึ่งนะฮะคือถ้าเกิดยอมให้เราเขียนนะฮะ
ค่ะ อ่ะ
ครับ
ใช้ลิปสติกเขียนคำว่าโสดเว้ยที่ตัวเนี่ยอ่า
อ่า แต่บังคับบังคับว่าต้องเขียนหน้า
ฮะบังคับเราเดี๋ยวนี้ ไอ้ยะ
ต้องเขียนหน้าแต่ไม่ได้บอกว่าหน้าอะไรนะ
อาจารย์ เอาหรือไม่เอา
อ่
เอา
เอา
า
ค่ะ
เอาเอาว่ะ
ก็หน้ามันมีหน้าใช่ไหมมันก็มีหลายหน้า
เขาเลือกนะไม่ใช่เราเลือก
จริงเหรอ
ผมเลือกผมเลือก
เอางี้เอางี้
เขาเลือกนะ
อยากอยากเขียนหน้ารันหรือว่าให้เขียนข้างหลัง
โอ้โห
เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเท่ากับเวลาเดินไปไหนมันเป็นการแบบว่าแปะป้ายไว้เลยนะว่าโสดเว้ยอ่ะ
เฮ้ย เป็นพี่พี่เขียนข้างหลังเพราะเขาต้องถกออกมาหน่อยนึง
ไม่ใช่เขียนหลังเสื้อ
ฮะ อ๋อ
เนื่องจากเป็นบ้านรันรู้เลยว่าต้องให้เขียนรันใส่เสื้อสีขาวมา
ไหนตรงไหนมีอะไรให้เขียนนะ
ก็เขียนได้เลยโสดเว้ย
โอ้โหนี่เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอ
อันนี้
อ
แล้วแต่ตีแล้วแต่ตีแล้วแต่ตีพี่เฉยเฉยพี่เฉยเฉยแล้วแต่ตี
คือจริงๆผมผมไม่ไม่ไม่เป็นคนที่ชอบแบบละลานใครอยู่แล้ว
โอ้โหสายตาแกน่ะที่สุดแล้วล่ะเอาไป สายตาแกน่ะที่สุดเลยล่ะ
เอ่อ
เออ
จะเขียนจุดไหนนะหน้าอย่าเลยนะจุดสิวขึ้นนะ
แล้วครับ
โอ้โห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 
โอ้โหพี่นี่ก็เลือกนะแบบว่า
โอ้โอ้โหดูมันดูมันโอ้โห
เอาจริงจังมากด้วยเออ
โอ้ โทษทีจะเอาไปทำอะไรหรือเปล่า
เออ
จริงอยากเขียนหลังแต่พี่เขาจะเขาจะลบลำบากหรือเปล่า
เอ
อ๋ออ่ะ
จะลบลำบากหรือเปล่า
อมีเป็นห่วงเหมือนกัน
ครับ
อ่ะเราจะเขียนจุดไหนนะ
เขียนหน้าลบง่ายสุด
เดี๋ยวไปทำงานต่อนะเดี๋ยวเขียนหน้าไปก็โหตายเลย
หน้า อ่ะ
หน้าแขน
หน้า
อ่ะหน้าแขน
อ่ะ
แขน
แล้วกันอ่ะโอเค
หน้าแขนหน้าแขนอ่ะหน้าแขนอ่ะ
โสดเว้ย
อ่าโอเค
เออ
เอามอบของให้เล
เย้
ย
ขอบคุณค่ะ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะฮะน้องรันนะฮะที่ได้ให้เรานะมาบุกถึงบ้านเลยนะครับบ้านสาวโสดนะครับก็ได้เห็นวิถีชีวิตของน้องเขาว่าอยู่ยังไงอยู่
ค่ะ
ครับ
กับใครอะไรยังไงแล้วก็ใครอยากจะเข้ามาจีบก็ต้องรู้วิธีหน่อย
อ่า
วิธี
นะ
ผ่านทั้งครอบครัวเลยเนี่ย
เข้าวิธีออก เอออันนี้สำคัญเลยแล้ว
มีบอกแล้วก็มีบอกสเปคเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องแล้วครอบครัวใหญ่มากนะ
ใช่นี่ยังเห็นน้อยๆอยู่นะ
ขอย้ำนะ เออต้องผ่านครอบครัวเขาให้ได้ก่อนนะไม่งั้นจีบลำบากนะครับขอบคุณมากครับน้องรันณัฐพลการขอบคุณ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับผมพวกเราสองคนได้ใหม่นะครับทุกวันพุธนะฮะเวลา
เย้
สิบโมงครึ่ง
ครับ
ครับผมทางช่อง
Sun Channel ครับ
ครับผมวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
ับ
สวัสดีค่ะ
บ
เย้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นอนในห้องนอนยังเลย
เหรอนั่นมันคือสวรรค์ชัดๆนี่มันคือโอ้
โสดสโมสร